สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนจ๋าเมนูวันนี้เพื่อน มะม่วงสุก หลังบ้านเราเอง มะม่วงตามฤดูกาลเพื่อนจ๋าปีนี้ได้กินกว่าปีที่แล้วเด้อเพราะว่าปีที่แล้วมีคนขโมย ปีนี้ รักษาเท่าชีวิตเลย หวาน ชื่นใจ สองลูก ฉ่ำๆชื่นใจเพื่อนจ๋ากับอากาศร้อนๆเด้อ อืม อุ้ย อุ้ย ร้อน อืมชื่นใจ ไป ไม่อยากเลอะมือมือเลอะ ร้อน อุ้ย เพื่อนจ๋ามา เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี กลับมากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ เก็บไว้ให้แม่อยู่ อืม มะม่วงเออ มันชื่อมะม่วงอะไรวะ ลูกเหลืองๆอ่ะ เขียวขมิ้นไม่ใช่มะม่วงอะไรอ่ะ สีทองอะไรทองทอง ตรงไม้หลังบ้าน อืม ลีโอกินไหม อืม อืม หอมหวานอืมอ่ะอ่ะ อุ้ย ดอกไม้เลย ลีโอชอบกินมะม่วงสุก อืม แซ่บบ่ มาริโอ หืมอะไรอ่ะ สิงโตไม่กินด้วยหรอก หืม มาสิ สิงโตไม่กินมะม่วงอ่ะ หืมไม่กินอ่ะ อือหือ เพื่อนจ๋า สองลูกเน้นเน้น ทำอาหารอันนี้อร่อย โอ้ย ท้องร้อง มันหวานเพื่อนแต่ว่าไม่ฉ่ำ ไม่ฉ่ำมาก ได้อยู่ อืม เพื่อนจ๋าพอละ หน่อยนึง ตาก็ยังอร่อยอยู่ อืม หมด อือหืออืม โอเคค่ะเพื่อนจ๋า <coughs> มะม่วงสองลูก แบบอืมมะม่วงสามลูกแบบจุกๆเน้นๆเพื่อนจ๋า อิ่มแล้วเด้อ ขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนจ๋าแต่กินไม่สุภาพกินมาต้องขอโทษขออภัยเพื่อนด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนนะคะเข้ามาชมคลิปนี้นะคะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยเพื่อนจ๋าโอเคเจอคลิปหน้าเด้อสวัสดีค่ะ เงินทอง